เราก้าวสู่ปีที่9ก้าเเติบโตไปด้วยกันทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นคุณมีคำถามพิเศษไหมดีโอ้ม่เดะสรุริมาโชองะรีกะด้องข้มาสีด นี้จะเป็นอีกงานหนึ่งที่แสดงออกถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นที่มีร่วมกันเสมอมาแล้วก็จะมีความแข็งแร่งแล้วก็แน่นแฟนมากขึ้นเพื่อไปอนาคตครับ。 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน J b a n Expo Thailand 2นด์2024ครั้งที่9นะคะเรายกญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่เลยในห้างเซ็น r รัลเวิลมีทั้งหมดด้วยกันถึง19โซนค่ะศิลปินบินมากันถึง200กว่าชีวิตค่ะก็ขอให้3วันนี้ さらに何かとはななかはい、えー、第9回ジャパンエキスポタイランド、えー、今日からやっと始まりました。えー、皆さん,たくさん、たくさんの皆さんにこの3日間お越しいただきたいと思います。えー、ジャパンを、日本を感じていただきたいと思いますので頑張りますお楽しみに ปีนี้ค่ะยิ่งใหญ่กว่าปีอื่นๆค่ะแบบประทับใจมากๆกับปีนี้ค่ะมีทุกอย่างของความเป็นญี่ปุ่นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการเรียนการศึกษาแล้วก็คอร์สเพถ้าใครอยากมาย้อนวัยก็มากันได้นะคะ We come here first time. We come from Japan. I'm so happy and enjoy. the Moe Moe ก็ไม่แพ้ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราก็ค้นมานะครับจาก c a นะครับโซนอีเดน3นะครับในงาน Japan Expo Thailand ครั้งที่9นี้นะครับสนุกค่ะแล้วก็แบบกิจกรรมในวันถัดไปเนี่ยน่าสนใจมากแฮปปี้มากได้เจอหลายคนที่ไม่ได้เจอกันมานานมีไอดอลเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อิสุสุของเราค่ะก็ได้นํารถมาโชว์ด้วยกันนะคะนี่เลยคันสีขาวด้านนี้เลยและที่สําคัญค่ะบูธอิสุสุของเรานะคะยังมีกิจกรรมรวมไปถึงของรางวัลน,นะคะที่ลิมิเต็ดมากๆเลยอยากจะให้ทุกคนนะคะมาเล่นกิจกรรมกับทางบูธอิสุสุของเรานะคะ First time in Japan Expo Thailand and it's very interesting. The food here is really amazing and the stalls are set very nicely. 大変貴重な機会をいただきありがとうございます。えー、と、頑張りますす以上で I'm so happy to come happy here, this back years waited Bangkok in you, <Thank> you, Thank you、so、much <Ooh. S 3> We were junior from Okinawa สวัส oh, ดีค่ะพวกเราวิสตอมค่ะเรารู้สึกดีใจมากมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานเจแปนเอ็กโปในครั้งนี้นะคะอย่าลืกติดตามพวกเราวิสตอมทุกคนได้นะคะโซยานประเทศญี่ปุ่ อยากให้จัดงานดีๆแบบนี้นะคะมาทุกๆปีนะคะเพราะว่าเป็นงานที่ให้คนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะได้มาร่วมงานร่วมกันค่ะ Yes, I'm really excited. I love the culture and like it's you know very pretty. ไงนานนทุกคนงี้จัดเต็มเดือดมากๆเลยค่ะอยาเพื่อนทุกคนได้มาเที่ยวงานที่ยู่นะยะมีทั้งคอสเพลงคอสเจอร์ขอซีรน,นะ,ะมงนนีัดเต็มเอดากเละอยอนกเี่ยวงน่นีด้นีอรีเอะี I feel very happy. I love watching people bring their cultures together and I actually love the cosplays that I see here. It's really entertaining and inspiring. สนุก <noise> ด<楽>ีค่ะแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครสําหรับคนที่ชอบอนิเมะนะคะประเทศญี่ปุ่นหลายๆอย่างก็ขอเชิญชวนมาร่วมงาน Japan e x p ปนะคะ昨日ものすごく忙しくてアンコがもう全部なくなってもう お手上げでした全部売り切れソードアウト、はい えー、たくさんのお客様にお越しいただいております。パンンンフレッッットががががが部ほどど持っってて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 ききいいいいいるんでででですすすすすけれどももももうううななくしししししまいそうですままままままそたたたリッチモンドクラブのののののメンバーシップも800人の方にに入会会ををだ皆皆様様ありりととございます最後おおおお越しをお待ち ここのブーに立ち寄ってくれたことをとても嬉しく思いますタイの皆さんに私たちの化粧品が届きますように เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากครับจัดไปบ่อยนะคะรออยู่นะคะโอ้โหคอนเทนตเยอะมากในงาน Japan e x o มีทั้งอนิเมะมีทั้งศิลปินไอดอลมีทั้งการศึกษาการท่องเที่ยวมีอาหารอยากเชิญชวนทุกคนมางานจ a p น n e x p ปีต่อตไปด้วยนะครับผมดีว่าเกิดส 今年も僕たちバリスティックボーイズ出させていただいて本当に楽しかったですしタイの皆さんの熱狂がすごくてまた来年も出せていただきたいなと思いました。はい、皆さんこんこににににちは日本本から来まままししたたですすす歳になりますあのとててても多くの方にご応募いただいいだ当に感謝しています

้องบอกมีหลายโซนหลายบูมมากๆไอดอลก็เยอะมากๆมีศิลปินนะคะมาเยอะมากๆเลยค่ะก็อยากให้จะแบนเอ็กโปนะคะจัดงานดีๆแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมรับรางวัลที่จแนเอ็กโปนะคะ我々はファーストロ c ンチェいう日本の企業で日本とタイで VTuber のプロダクションを運営していますまた日本とタイを e スポーツでつなぐプロジェクトも設立しました。 初めてのスポに私たちフルーーツジッパーを遊びにに来れて本当に光栄です日本を代表してアイドルカルチャーをタイに広められるようにこれからも頑張ります。皆さんまた会いに来てくださいイドャーエクスポータラ日日ンでに来ている ล้นหลามากๆผู้จัดก็หายเหนื่อยนะคะแล้วก็อยากจะฝากว่าในงานในครั้งนี้เองเนี่ยเราเป็นการรวมมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียก็หวังเป็นอย่างยิ่งในนามของบริษัท g u Creative อยากจะให้งานนี้มีอยู่ต่อๆไปขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันตลอด3วันนี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ Thank ้งที่เจแป a อีปอ a เอ่อ そして、えー、たくさんの本当にたくさんのお客様に来ていただいてそれから出展者さん、出演者さんも皆、えー、さん本当に会場を盛り上げていただきましたありがとうございました、感謝しております、えー、こうやってタイと日本の絆をもっと深めていきたいと思います皆、えー、さんまた来年もよろしくお願いしますまた来年会いましょうまた来年に会いましょうジェファンエクスポタイランドジェファンエクスポ Japan export Thailand Japan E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 xpo Thailand Japan Export Thailand Japan Expo Thailand Japan Expo Thailand Japan, Thailand Japan, Thailand, Expo Thailand. Japan Expo Thailand, swimming. Japan Expo Thailand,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  Japan